Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ การรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดยอดนั่งรถไฟเส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์เวียงจันทน์พุ่ง สองจุดแปด แสนคน การรถไฟแห่งประเทศไทย ไทยลาว จับมือ เอ็ม โอ ยู ดันเทคนิคขนส่งผู้โดยสาร เผยยอดผู้โดยสารเส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์เวียงจันทน์ คำสวาท หก เดือนพบผู้ใช้บริการแตะ สองจุดแปด แสนคน กระตุ้นเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศ นายวิริศ อมรปาน ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า พิธีลงนามบันทึกการดำเนินการด้านเทคนิคสำหรับการขนส่งผู้โดยสารทางรถไฟ ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยและรัฐวิสาหกิจแห่งชาติลาว สปป.ลาวนั้น สำหรับการลงนามบันทึกการดำเนินการด้านเทคนิค สำหรับการขนส่งผู้โดยสารทางรถไฟระหว่างไทยกับสปป.ลาว ถือเป็นการสานความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ที่มีมาอย่างยาวนานและแน่นแฟ้น ในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีชายแดนติดต่อกัน เพื่อร่วมกันพัฒนาระบบราง ให้เชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมสำหรับรองรับการให้บริการประชาชน รวมถึงกระตุ้นการท่องเที่ยวระหว่างกัน นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือกันในอีกหลายๆด้าน โดยไทยพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเหมาะสมให้กับพนักงานของสปป.ลาว และพร้อมอำนวยความสะดวกจุดเข้าออกของขบวนรถไฟ ซึ่งกำหนดให้เป็นสถานีหนองคาย และสถานีท่านาแล้ง ขณะเดียวกันรวมถึงการจัดเตรียมรถจักรและล้อเลื่อน พนักงานในการเดินรถโดยสาร การแบ่งรายได้จากการเดินรถโดยสาร การปฏิบัติตามข้อบังคับและระเบียบการเดินรถ การให้ความช่วยเหลือในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ และการชำระบัญชีสำหรับการเดินรถโดยสาร ซึ่งจะทำให้การบริการระบบรางมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนการเดินทางด้วยรถไฟระหว่างไทยและสปป.ลาว ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าบางซื่อนั่นแหละครับผม ถึงเวียงจันทน์คำสวาทนะครับ ประชาชนและนักท่องเที่ยวให้การตอบรับเป็นอย่างดี มีผู้มาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากสะดวก รวดเร็ว และประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ทั้งนี้จากสถิติผู้โดยสาร ขบวน หนึ่งสามสามทับหนึ่งสามสี่ กรุงเทพอภิวัฒน์เวียงจันทน์คำสวาท กรุงเทพอภิวัฒน์ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้โดยสารใช้บริการ สองแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย คน แสดงให้เห็นถึงความนิยมในการเดินทางด้วยรถไฟของประชาชนที่มากขึ้น อย่างไรก็ตามการรถไฟแห่งประเทศไทย จะเดินหน้าพัฒนาการคมนาคมด้วยรถไฟอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก ความประทับใจ และทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ